กินอะไรกัน อ่ะให้ปะ
ไปทำคลิปก่อนเร็ว
ทำคลิปก่อนสวัสดีครับก่อน
เอาสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับผมเจมแม่ก็จะมากิน
สวัสดีครับ
กินอะไรคะ
นี่เล
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ย เกี๊ยวตา
เกี๊ยวซ่า ร้านเกี๊ยวซ่าสารคามใช่ไหม
ได้
ร้านยูริ
ร้านเกี๊ยวต้าจ๋ากาม
อ่ายูริอร่อยไหมคะ
อร่อยมากแล้วต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ
เออนี่ละพอมึงนี่ละ ฝ่ามือใหญ่เลยไหม
นี่ไงน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะชิมสิคะ อร่อยไหมคะ ให้พี่โดมชิมเป็นตัวอย่างสิ อ่ะ จับดีๆนะ ตะเกียบจับดีๆ เอาจิ้มตรงกลางเลยสิลูก มันไม่เหมือนส้อมป๊าป๊าเอาส้อมมาให้ลูกหน่อย
โอ้ย
จับไม่ได้ต้องจับเองค่ะ ถ้าค่อยๆหัด เอาส้อมมากินไหม
มาหนูต้อง
ป้าเอาต้มมาให้หน่อย
ไปเอาส้อมดีกว่าไป
นี่ไง
เออ อ่ะอ่ะจิ้ม
มีต้มไหม
ก้มใกล้ๆ มันจะได้ไม่หกนั่นเห็นไหม
มีต้มหรือเปล่า
ระวังระวัง
อืม
ไปเอาส้อมมาไปพี่โดมไปลูกไป